สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยว ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้คือนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นโครงการชลประทานลำปลายมาศนะครับอำเภอ ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับนี่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา เที่ยวชมนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะมีสระ ขนาดใหญ่นะครับหลายร้อยไร่เลยทีเดียวนะครับเป็นอ่าง ที่กว้างนะครับวิวก็สวยงามนะครับมีดอกบัวนะครับ โอ้ด้านนู้นก็จะเป็นวัดนะครับมีดอกไม้สีเหลืองนะครับ อ่านี่คือทางที่เพิ่งทำเสร็จแล้วนะครับเป็นทาง ลาดยางนะครับ รอบสัน อ่างนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับด้านนู้นจะเป็นเทศบาล ตำบลลำปลายมาศ เนี่ยนะครับด้านขวามือนะครับก็จะใช้ น้ำตรงนี้นะครับเพื่อ ผลิตเป็นน้ำประปานะครับให้ประชาชนชาวอำเภอลำปลายมาศได้ใช้สอยกันนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะครับนี่คือทาง ลาดยางมะตอยนะครับที่เพิ่งทำเสร็จได้ไม่นานนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะครับได้เห็นบรรยากาศนะครับวิวที่สวยงามนะครับธรรมชาติ ที่ได้สร้างขึ้นนะครับมีทั้งดอกบัวนะครับในสระ น้ำนะครับอ่างเก็บน้ำที่ทุกท่านได้เห็นกันอยู่นี้นะครับ ส่วนด้านโน้นที่เห็นเป็นน้ำใสๆนะครับก็เป็นการขุด ลอกนะครับใหม่นะครับก็จะได้น้ำนะครับ กักเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้นะครับปริมาณน้ำหลายลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นกันนะครับ ได้เห็นกันแบบเรียลไทม์เลยนะครับท่านผู้ชมครับ สองฝากฝั่งนะครับนี่คือโครงการชลประทานบุรีรัมย์นะครับที่อำเภอลำปลายมาศของเรานั่นเองนะครับ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับเป็นแหล่งชีวิตของชาวอำเภอลำปลายมาศ เลยทีเดียวนะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลตำบลลำปลายมาศ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับที่ขุดลอกใหม่ขวามือก็อาจจะได้น้ำเห็นน้ำใสๆนะครับ ออกสีเขียวๆ เหมือนกับสีมรกตเลยทีเดียวนะครับด้านขวามือด้านไกลๆนู่นก็ เป็นโรงเรียนนะครับไม่แน่ใจว่า เป็นโรงเรียนทานทองหรือว่าโรงเรียนลำปลายมาศนะครับ ก็จะมีวัวควายนะครับมากินหญ้าอยู่ รอบๆสันอ่างนะครับ ริมขอบขอบอ่างนะครับ นี่เพิ่งทำใหม่นะครับ เสร็จได้ไม่นานนะครับ เพิ่งทำเสร็จได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันได้รีวิวถึง สถานที่จริงๆนะครับ ที่เราได้พาท่านผู้ชมมาขับมอเตอร์ไซค์นะครับ เยี่ยมชมกันนี่เห็นวิถีชีวิตเห็นการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ วัวก็กำลังกินหญ้าอยู่เลยทีเดียวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ขวามือนี่นะครับ นี่คือน้ำที่เรามาที่ผลิตเป็นน้ำประปานะครับไปเราเลี้ยงชาวอำเภอลำปลายมาศ ด้านนู้นจะเป็นเขต ตลาดสดลำปลายมาศก็จะ อยู่ติดแถวที่ว่าการอำเภอนะครับ แถว ชลประทานนะครับลำปลายมาศ ให้ท่านผู้ชม ได้เห็นกันนะครับ นี่คือ อำเภอนะครับลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอที่อยู่ใกล้ ลำน้ำมาดนั่นเองนะครับเป็นชื่อ เป็นชื่อที่ตั้งของอำเภอนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับรีวิวสถานที่จริงๆวันนี้พามาเที่ยวถึงอำเภอลำปลายมาศเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่ครับคือแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่เราจะนำเสนอนะครับในโอกาสต่อๆ
ไปนะครับ วันนี้ขอจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ